เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับก็มาต่อกับทหารเซียนกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ เอาละเพื่อนเข้าใจกันแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตตัดเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้พร้อมกันเลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็เปิดเรื่องมาหลังจากที่ตาลุงคนนั้นเนี่ยได้บอกว่า โอรสสวรรค์นั้นได้เตรียมของรางวัลไว้ให้หวังเซินนี้มากมายนะครับเขาเนี่ยก็ได้บอกว่า จักรพรรดินั้นได้จัดเตรียมจวนโหไว้ให้นายเป็นพิเศษในจิงเชิง ซึ่งมีขนาดหลายร้อยหมู่ที่เมืองหลวงไว้ด้วยนะ แถมยังมีค่ารับใช้ในจวนก็มีไว้ให้เรียบร้อย แถมในชานเมืองก็ยังมีจวนพิเศษ ซึ่งมีพื้นที่กว่า 2,000 หมู่ และแน่นอนว่าทุกอย่างนั้นอยู่ในชื่อของนาย ทรัพย์สินมากมายที่ผลิตขึ้นมาในพื้นที่แห่งนี้ ก็จะเป็นของนายทั้งหมดด้วย เฮ้ดูเหมือนเขาจะตั้งใจมากเลยสินะที่จะซื้อตัวข้านะ ท่านผู้เฒ่าลี่ก็รายงานแก่ราชทายาท เขาจึงนำตำราบำเพ็ญลับของราชวงศ์ คัดลอกไว้ก่อน100 เล่ม แถมไปส่งไว้ในจวนของเจ้าให้เรียบร้อย ถ้านายสนใจแล้วก็ลองเข้าไปดูสิ เฮ้ตอนแรกกะจะไม่ไปนะเนี่ย แต่พอมีตำราบำเพ็ญลับอยู่ เห็นทีว่าต้องแวะเข้าไปสักครั้งสองครั้งแล้วละ นอกจากนั้นโอรสสวรรค์ยังได้จัดเตรียมพื้นที่ปิดผนึกไว้ให้นายด้วยนะ เฮ้ พื้นที่ปิดผนึกงั้นเหรอ ใต้หล้านั้นถูกแบ่งแยกกันเสร็จสรรพ ตอนนี้ยังมีพื้นที่ปิดผนึกอะไรเหลือมายกให้ข้าได้อีกอย่างนั้นเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าเขาจะไปแย่งเนื้อจากปากเสือพวกนั้นน่ะ ไม่ไม่ไม่ นายก็คงคิดไม่ถึงนะสิ เพราะว่าตัวเองน่ะอยู่บนกระดานยังไงล่ะ เอ๋ นี่เจ้าหมายถึง และจากนั้นในภาพก็ตัดไปนะครับ ก็ดูเหมือนว่าวังเซินเนี่ยจะมาเจอกับอาเจนะ เอ๊ะกลับมาสักทีนะ ไม่รู้เรื่องไงเนี่ยว่าฉันคิดถึงขนาดไหน ฮ่าฮ่าโทษทีโทษที งั้นไปที่ห้องรับแขกพิเศษกันเถอะ ที่นี่เนี่ยคนเยอะมาก คงจะคุยกันลำบากนะ อะไรกันเนี่ย วังไครูไม่มีใครได้รับการแต่งตั้งอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย อ๋อจริงๆก็ได้รับการแต่งตั้งสักปัวแล้วล่ะ นับจากนี้ไปฉันเป็นคนของก๊กไครูแล้วนะ วังไครูเองก็ไม่ได้เป็นสำนักซ่อนเร้นจากโลกอีกต่อไปแล้ว เอ๊ะ ทำอะไรนะ เธอติดต่อคนของตระกูลเฝิงได้หรือเปล่า ช่วยส่งสิ่งนี้ไปแล้วก็ถามพวกเขาดูซิว่ามันหมายความว่ายังไง เอ๋ผ้าผืนนี้ คนที่สวมใส่มันถูกทำร้ายมาอย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้วละ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ อ๋อแล้วก็นะ บอกกับพ่อบ้านด้วยนะว่าเรื่องเบาซิงหยูนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเมืองวูยู น้องชายอย่างข้าจะรับช่วงต่อเอง จากนั้นในภาพก็ตัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นวังหลวงของก๊กเฟิงนะฮะ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเสื้อป้องกันตัวนี้ มันถูกสร้างขึ้นมาสำหรับผู้อาวุโสโดยเฉพาะนะเฟ้ย แต่ยังไม่ได้ส่งมอบให้เขา ก็ดันไปอยู่กับหวังเซินเสียก่อนอย่างนั้นเหรอ หมายความว่าสายลับของตระกูลซ่งได้แทรกซึมเข้ามาภายในของพวกเราแล้วน่ะสิ เฮ้ย ตำแหน่งของบาดแผลพวกนี้มันอันตรายมากเลยนะ ถ้าหวังเซินไม่ได้เตรียมการอื่นเอาไว้แล้วก็มีหวังตายแน่นอน พวกเราจำเป็นต้องหาคำตอบที่น่าพอใจให้กับหวังเซิน จะปล่อยให้ความสัมพันธ์ระหว่างก๊กเฟิงและเขาถูกทำร้ายไม่ได้ ในเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นจากก๊กซ่ง งั้นก็ต้องให้ก๊กซ่งนั้นเป็นผู้รับผิดชอบ เฮ้ย ตอนนี้นะเรื่องสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องทำให้ไอ้หวังเซินนั่นมันหายโมโหซะก่อน ไม่งั้นมันได้ฆ่าล้างตระกูลพวกเราแน่ๆ เจ้าไปสอบสวนช่างฝีมือ ตัดหัวพวกนั้นแล้วส่งมาให้เขาซะ ชุดป้องกันตัวใหม่ก็ส่งไปให้เร็วที่สุด แล้วค่อยๆติดตามเรื่องค่าชดใช้อื่นๆ ส่วนสุดท้าย ก็ติดต่อก๊กคนอื่นส่งหนังสือประท้วงต่อก๊กซ่ง เรื่องนี้เราไม่อาจจัดการแบบลวกๆได้ ต้องจัดการด้วยความระมัดระวัง ออกไปได้แล้ว จากนั้นในภาพก็ตัดไปทางหวังเซินบ้างนะครับ อะไรกันเนี่ย ผู้แทนก๊กเฝิงมาแล้วอย่างนั้นเหรอ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ใครมันจะมาเช้าขนาดนี้วะ คนกำลังพักผ่อนสบายๆเลย ให้ตายสิ ฮึบคารวะค่ะนายท่าน เรือโอ้โหชุดนี้มัน นี่คือการชดใช้ของก๊กเฝิงที่ส่งมาให้ฉันอย่างนั้นเหรอ กัวโลบอกว่าหากไม่ได้การอภัยจากท่าน ไม่แน่ว่าข้าหลวงคนสำคัญของก๊กเฝิงอาจไม่หลงเหลืออยู่เลย นี่คือของขวัญที่กัวโลคัดมาให้อย่างพิเศษ หวังว่าท่านจะไม่ปฏิเสธนะท่านหวังเซิน เอ๋สวยขนาดนี้คิดจะปฏิเสธได้ลงอย่างนั้นเหรอ ฉันเดิมพัน500เลยว่าเขารับไว้แน่ๆ คืนนี้ก็คงจะสะบึ้มกันนะ ฉันว่าเขาไม่รับผู้หญิงสองคนนี้ไว้หรอกนะ ถ้าเทียบกับซ่งหยานแล้ว สองคนนี้นั้นยังด้อยกว่าเยอะเลย เฮ้ยเจ้าพวกนี้ที่มันใส่ใจพอสมควรเลยแฮะ ดันคัดเลือกแนวที่ฉันชอบมา โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีความกล้าหาญให้ feel เดียวกับซ่งหยานซะด้วย นี่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แต่เหมือนว่าฉันจะมาไม่ถูกเวลาละสิ เออ นี่เราจะเดินทางกันเมื่อไหร่อย่างนั้นเหรอ พรุ่งนี้น่ะ นายหญิงถูกลงโทษ น่าจะด้วยลักษณะพิเศษของยาพิษ การเคลื่อนไหวที่ถูกจำกัดไว้ บอกว่าเป็นการนำทีมไปหายาเทพ แต่หลังจากจบเรื่องนี้ คงต้องรีบกำจัดทิ้งทันทีสินะ เฮ้อ การเดินทางครั้งนี้นั้นไม่ง่ายเลย จากนั้นเนี่ยก็ตัดเข้าไปที่ณชายป่านะฮะ นี่พวกเจ้า เข้าใจกฎของข้าแล้วใช่ไหม คงไม่ต้องให้ข้าอธิบายซ้ำอีกรอบนะ ไม่เอาไม่เอาแค่ธุรกิจเล็กน้อยน่ะอย่ามาบอกว่านายทำคนเดียวไม่ได้ ฉันแก่แล้วนะ กระดูกฉันน่ะเปราะบางจะตายไป ฉันน่ะวิ่งไปไหนมาไหนกับนายตลอดไม่ได้หรอกนะหวังเซิน เปราะบางที่อะไรนะครับ ท่านผู้เฒ่าก็กลับตึกเหลาจุนไปแล้ว ไปมอบคาถาเก้าอักขระกับคัมภีร์เตาเต๋อ เขาก็เลยไม่ยอมมากับเราด้วย หวังว่าคราวนี้จะไม่เจอนักฆ่าเหมือนกับคราวก่อนนะ เน่เน่เน่ที่นี่ทำให้มีใครไม่เข้าใจกฎของหมาป่าทมิฬไปมากกว่าฉันอีกแล้ว หลังจากเข้าไปนะมีอะไรก็สั่งฉันได้เลยนะพี่น้อง ฉันชื่อเฟยหู ต้องเดินทางไปทางไหน พวกเราฟังแค่นายคนเดียว โอเค งั้นก็ไปกันเถอะ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปข้างในป่านะฮะ ไอคนที่ชื่อเฟยหูเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้ากับหวังเซินได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จนเมื่อตัดมาถึงตอนกลางคืน ความสัมพันธ์ระหว่างหวังเซินกับผู้หญิงคนนั้น น่าจะมีแค่เฉพาะธุรกิจเท่านั้น ถ้าพวกเขาเป็นพวกเดียวกันแล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นคงต้องเป็นปัญหาใหญ่แน่ เอ๊ะ หลับไปซะเถอะ นี่คนบ้านเธอเนี่ยโหดกับเธอดีเหมือนกันนะ นี่นายทำได้ยังไงกันนะ เฮ้สบายสบายนะไม่ต้องกังวลไป ที่นี่นะคือดินแดนอันโหดร้ายนะ อยู่ในนี้นะฉันฆ่าพวกเขาได้เป็นร้อยครั้งได้ตามอำเภอใจเลยละ ฮ่า ฉันคิดถูกจริงๆเลยนะเนี่ยที่มาหานาย อย่านะฉันไม่ใช่ผู้ชายใจดีอะไรหรอก ถ้าไม่ใช่ว่าเธอฝากผู้เวินโหมาบอก คำขอร้องก่อนหน้านี้ฉันก็ทำเป็นไม่ได้ยินไปแล้ว สรุปก็คือมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งน่ะ ราคาที่เธอเสนอมามันทำให้ฉันสนใจก็เท่านั้น เข้าใจแล้วละ ตอนนั้นนายบอกว่าฉันโลภมากเกินไปสินะ ฉันไม่ได้คิดให้ดี กว่าจะรู้แน่ชัดมันก็สายไปแล้วละ ฉันน่ะมันก็แค่ลูกเลี้ยงของเบาซิงอยู่ แถมที่นั่นก็ไม่เคยเป็นของฉันเลย ถ้าฉันไม่พยายามอย่างสุดกำลังแล้วก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์และถูกทอดทิ้งได้ตลอดเวลา หืม อะไรกันต่อให้เป็นคนในครอบครัวตัวเอง เพื่อกิจการที่ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือก็ไม่มีใครลังเลหรอก ถ้าลองคิดดูดีๆแล้วก็แบบนี้ก็ยุติธรรมแล้ว คนที่ต้องทุกข์ทนแทนน่ะก็คือพวกทายาทสายตรงที่สู้เธอไม่ได้เลยด้วยซ้ำ <laughs> อะไรกันเนี่ย มีแค่นายนี่แหละที่ยังล้อเล่นได้ในเวลาแบบนี้ จริงสิ นายทำอะไรลงไปงั้นเหรอ ฉันรู้สึกว่าพิษในร่างกายของฉันเหมือนมันจะเบาบางลงนะ จะแมวขาวหรือแมวดำจับหนูให้ได้ก็ถือว่าเป็นแมวที่มีประโยชน์ จะสนใจทำไมล่ะว่าเป็นแมวสีอะไร คนพวกนี้นะเธอจะจัดการกับพวกมันยังไงล่ะ ถ้าพวกเขาตายหมด หัวหน้าของพวกเขาจะต้องติดตามฉันมาตลอดแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วฉันจะรอดออกไปจากดินแดนโหดร้ายได้หรือเปล่าล่ะ <laughs> เรื่องเล็กๆน่า พาพวกเขาออกไปนั้นง่ายมาก แต่ว่าหลังจากออกไปแล้วล่ะ เธอจะทำยังไง จะสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่จากไอ้โน่นไอ้นี่ที่ค้นพบหรือไง อำนาจก็ไม่มี การบ่มเพาะก็ไม่มี ไม่มีเบาซิงอยู่คอยคุ้มกะลาหัว ต่อให้เธอจะมียาเทพติดตัวก็คงทำให้ตายเร็วขึ้นเท่านั้นแหละ <laughs> นั่นสินะ ถ้าเธอคิดจะต่อกรกับบอซิงอยู่แล้วก็ หลังจากออกไปจากที่นี่แล้ว เอาวิธีการผลิตน้ำตาลหิมะกับเกลือบริสุทธิ์ไปขายให้ก๊กไหนก็ได้ แค่นี้เบาซิงอยู่ก็เละเทะตุ้มเป๊ะแล้วละ เบาซิงอยู่นะก็ต่อกรกับนายได้เหมือนกันนั่นแหละ นายไม่รู้อย่างนั้นเหรอ พวกเขาไม่เคยคิดจะร่วมมือกับนายอย่างจริงใจหรอกนะ หืม ทำไมนายถึงไม่เอาวิธีผลิตไปขายให้คนอื่นล่ะ และจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอันจบในตอนนี้ไปนะครับ สำหรับตอนนี้มันงงๆตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเปลี่ยนคนแปลใหม่นะครับ แล้วก็ ดูเหมือนจะมีหลายส่วนเลยที่เข้าแปลไม่เหมือนกับต้นฉบับอันเก่านะครับ ก็เลยจำเป็นต้องบิดพลิ้วไปตามน้ำนะ อย่างเช่นคำว่าก๊กตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าแต่ก่อนจะใช้คำว่าตระกูลนะครับ ซึ่งแต่ก่อนที่ใช้คำว่าตระกูลมันก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตระกูลเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ก่อตั้งเป็นก๊กนั้นก๊กนี้นะฮะ แล้วก็บุตรแห่งโอรสสวรรค์เนี่ยก็คือท่านเจ้าเมืองนะฮะ หรือถ้าเกิดว่ามีตรงไหนงงๆเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน พอดีว่าจะให้อธิบายทั้งหมดที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยก็คงจะไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ที่มันกระทบต่อเนื้อเรื่องเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของก๊กแล้วก็เรื่องของตัวละครบางตัวที่ชื่อมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยผมก็จะพยายามอธิบายแทรกไว้ในคลิปก็แล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ